มาตรฐานวิชาชีพครู โดยนักศึกษาปริญญาโท สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยพายัพ อาจารย์ผู้รับผิดชอบและสอนรายวิชา ดร.ประภัสสร สมสถาน รายวิชา การพัฒนาวิชาชีพผู้บริหารการศึกษา และผู้บริหารสถานศึกษาปีการศึกษา 2568
สวัสดีครับผม Teacher นิกวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเรียนรู้จักกับมาตรฐานวิชาชีพครูกันครับ ถ้าพร้อมแล้วตามผมมาเลยครับ
อยากรู้จังเลยว่ามาตรฐานวิชาชีพครูคืออะไรและมีอะไรบ้าง
งั้นเราไปถามครูกันเลย
ครูหมายถึง บุคคลซึ่งประกอบวิชาชีพหลัก ทางด้านการเรียน การสอน การส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้วยวิธีการต่างๆ ในสถานศึกษาปฐมวัย ขั้นพื้นฐานและอุดมศึกษาที่ต่ำกว่าปริญญา ทั้งรัฐและเอกชน
มาตรฐานวิชาชีพทางการศึกษา หมายถึง ข้อกำหนดเกี่ยวกับคุณลักษณะ และคุณภาพที่พึงประสงค์ในการประกอบวิชาชีพทางการศึกษา เพื่อเกิดคุณภาพในการประกอบวิชาชีพ และสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้รับบริการ มาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพ ข้อกำหนดเกี่ยวกับความรู้ประสบการณ์ในการจัดการเรียนรู้ หรือการจัดการศึกษา ซึ่งผู้ต้องการประกอบวิชาชีพทางการศึกษาต้องมีเพียงพอ ที่สามารถนำไปใช้ในการประกอบวิชาชีพได้
มาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพครู มาตรฐานข้อนี้ประกอบด้วยมาตรฐาน 2 ส่วน ได้แก่มาตรฐานความรู้ ซึ่งหมายถึง ข้อกำหนดให้ผู้ประกอบวิชาชีพครู ต้องมีคุณวุฒิทางการศึกษา ไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีทางการศึกษา หรือเทียบเท่า หรือคุณวุฒิอื่นที่ครุสภารองรับ โดยต้องมีสาระความรู้และสมรรถนะมาตรฐานในเรื่องดังต่อไปนี้ มาตรฐานที่ 1 ความเป็นครู มาตรฐานที่ 2 ปรัชญาการศึกษา มาตรฐานที่ 3 ภาษาและวัฒนธรรม มาตรฐานที่ 4 จิตวิทยาสำหรับครู มาตรฐานที่ 5 หลักสูตร มาตรฐานที่ 6 การจัดการเรียนรู้และการจัดการชั้นเรียน มาตรฐานที่ 7 การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มาตรฐานที่ 8 นวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศทางการศึกษา มาตรฐานที่ 9 การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มาตรฐานที่ 10 การประกันคุณภาพการศึกษา และมาตรฐานที่ 11 คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณ
ฐานประสบการณ์วิชาชีพ ผู้ประกอบวิชาชีพครู จะต้องผ่านการฝึกทักษะ และสมรรถนะของวิชาชีพครู ในด้านการปฏิบัติการสอน เป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า 1 ปีการศึกษา และต้องผ่านเกณฑ์การประเมินการปฏิบัติการสอน ตามหลักเกณฑ์ และวิธีการตามที่คณะกรรมการคุรุสภากำหนด 2. มาตรฐานการปฏิบัติงานมี 12 ประการ คือ 1. ปฏิบัติกิจกรรมทางวิชาการเกี่ยวกับการพัฒนาวิชาชีพครูอยู่เสมอ 2. ตัดสินใจปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ โดยคำนึงถึงผลที่จะเกิดแก่ผู้เรียน 3. มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพ 4. พัฒนาแผนการสอนให้สามารถปฏิบัติได้เกิดผลจริง 5. พัฒนาสื่อการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพอยู่เสมอ 6. จัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยเน้นผลถาวรที่เกิดแก่ผู้เรียน 7. รายงานผลพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนได้อย่างมีระบบ 8. ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน 9. ร่วมมือกับผู้อื่นในสถานศึกษาอย่างสร้างสรรค์ 10. ร่วมมือกับผู้อื่นในชุมชนอย่างสร้างสรรค์ 11. แสวงหาและใช้ข้อมูลข่าวสารในการพัฒนา 12. สร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในทุกสถานการณ์ 3. มาตรฐานการปฏิบัติตน คือข้อกำหนดเกี่ยวกับความประพฤติของผู้ประกอบวิชาชีพ หรือที่เรียกกันว่า จรรยาบรรณวิชาชีพ ซึ่งมีอยู่ 5 ประการดังนี้ 1. จรรยาบรรณต่อตนเอง 2. จรรยาบรรณต่อวิชาชีพ 3. จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ 4. จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ 5. จรรยาบรรณต่อสังคม
จรรยาบรรณวิชาชีพครู พุทธศักราช 2556 มาตรฐานการปฏิบัติตน ข้อบังคับคุรุสภาว่าด้วยจรรยาบรรณวิชาชีพ พุทธศักราช 2456 จรรยาบรรณวิชาชีพครูมี 5 ด้าน 9 ข้อ 1. จรรยาบรรณต่อตนเอง ครูต้องมีวินัยในตนเอง พัฒนาตนเองด้านวิชาชีพ บุคลิกภาพ และวิสัยทัศน์ ให้ทันต่อการพัฒนาทางวิทยาการ เศรษฐกิจ สังคม และการเมืองอยู่เสมอ 2. จรรยาบรรณต่อวิชาชีพ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาครูต้องรัก ศรัทธา ซื่อสัตย์ สุจริต รับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีต่อองค์กรวิชาชีพ 3. จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ ครูต้องรัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริมให้กำลังใจแก่ศิษย์และผู้รับบริการ ตามบทบาทหน้าที่โดยเท่าเทียมกัน ครูต้องส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ ทักษะ และนิสัยที่ถูกต้องดีงาม แก่ศิษย์และผู้รับบริการตามบทบาทหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ครูต้องประพฤติตน ปฏิบัติเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งกาย วาจา และจิตใจ ครูต้องไม่กระทำตนเป็นปฏิปักษ์ต่อความเจริญทางกาย สติปัญญา จิตใจ อารมณ์ และสังคมของศิษย์และผู้รับบริการ ครูต้องให้บริการด้วยความจริงใจ และเสมอภาคโดยไม่เรียกรับหรือยอมรับผลประโยชน์ จากการใช้ตำแหน่งโดยมิชอบ
4. จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ ครูพึงช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันอย่างสร้างสรรค์ โดยยึดมั่นในระบบคุณธรรม สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ 5. จรรยาบรรณต่อสังคม ครูพึงประพฤติปฏิบัติตนเป็นผู้นำในการอนุรักษ์ และพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญา สิ่งแวดล้อม รักษาผลประโยชน์ของส่วนรวม โดยยึดมั่นการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ข้อบังคับครุสภา เรื่องจรรยาบรรณวิชาชีพ พุทธศักราช 2556 สาระสำคัญคือ การกำหนดจรรยาบรรณวิชาชีพของผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ทั้งต่อตนเอง ผู้รับบริการ ผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ และสังคม ซึ่งมีผลบังคับใช้แล้ว ภายหลังประกาศลงในราชกิจจานุเบกษา วันที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2556 ที่ผ่านมา จรรยาบรรณวิชาชีพ หมายถึง มาตรฐานการปฏิบัติตนที่กำหนดขึ้นเป็นแบบแผนในการประพฤติตน ซึ่งผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาต้องปฏิบัติตาม เพื่อรักษาและส่งเสริมเกียรติคุณ ชื่อเสียง และฐานะของผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ให้เป็นที่เชื่อถือศรัทธาแก่ผู้รับบริการและสังคม อันจะนำมาซึ่งเกียรติและศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ โดยผลการตรวจสอบสามารถแบ่งออกได้เป็น 5 กรณี 1. ยกข้อกล่าวหา 2. ตักเตือน 3. ภาคทัณฑ์ 4. พักใช้ใบอนุญาต มีกำหนดเวลาตามที่เห็นสมควรแต่ไม่เกิน 5 ปี และ 5. เพิกถอนใบอนุ
มาตรฐานวิทยาฐานะครู 1. ครูปฏิบัติการ ต้องจัดการเรียนการสอนโดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญด้วยวิธีการที่หลากหลาย แต่ยังต้องอาศัยคำแนะนำเพื่อให้เกิดความมั่นใจในการปฏิบัติ 2. ครูชำนาญการ ต้องมีการศึกษาวิจัยพัฒนาหลักสูตร โดยวิธีการใหม่ๆ วิเคราะห์ผู้เรียนอย่างเป็นระบบ พัฒนาองค์กรและทำงานเป็นทีม 3. ครูชำนาญการพิเศษจะมีหน้าที่รับผิดชอบหลักเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน การส่งเสริมการเรียนรู้ และการพัฒนาผู้เรียน 4. ครูเชี่ยวชาญต้องคิดนวัตกรรมใหม่ๆ พร้อมทั้งสามารถเผยแพร่ความรู้ ให้คำปรึกษาแก่เพื่อนครู พัฒนานักเรียนให้เกิดผลโดยตรง ต่อครอบครัว ทำงานเป็นทีมอย่างต่อเนื่อง 5. ครูเชี่ยวชาญพิเศษ เป็นผู้นำและสร้างผู้นำในการคิดนวัตกรรม พัฒนาหลักสูตร กระบวนการเรียนการสอน สร้างองค์ความรู้ที่นำไปใช้อ้างอิงได้ เป็นผู้นำในการแก้ปัญหาและวางระบบในการป้องกันปัญหา
องค์ประกอบของวิชาชีพขั้นสูง 1. เป็นงานที่ใช้ความชำนาญ ความเชี่ยวชาญเฉพาะสาขา และเป็นงานที่ใช้สติปัญญา 2. มีจรรยาบรรณวิชาชีพเป็นแบบแผนในการปฏิบัติงาน 3. มีองค์กรรับผิดชอบกำกับดูแลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานและจรรยาบรรณ และ 4. มีสถานภาพในสังคมสูง ได้รับการยกย่องนับถือ
เงื่อนไขของวิชาชีพครู 1. ได้รับการศึกษาอบรมเป็นพิเศษ 2. มีจรรยาบรรณครู 3. มีมาตรฐานวิชาชีพครู 4. มีมาตรฐานวิทยฐานะ 5. มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู 6. มีองค์กรวิชาชีพกำกับ 7. มีพัฒนาการตนเองอย่างต่อเนื่อง